ขอนอบน้อมพระรัตนตรัยแล้วสวัสดี เพื่อนเพื่อนพี่ๆผู้ปฏิบัติทุกคนนะคะ ค่ะชื่ออันนะคะณปภาปฏิสารเนติค่ะ อาอาชีพตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทค่ะอายุยี่สิบเก้าปฏิบัติคอร์สนี้เป็นคอร์สที่สองแล้วนะคะ ก็จะขอเกริ่นก่อนว่าคอร์สแรกที่วัดป่าโสมพนัสเนี่ยก็คือที่ ได้มามีคอร์สที่สองอีกเนี่ยเพราะว่า หลังจากเริ่มปฏิบัติวัน หลังๆมาแล้วเนี่ย ไม่ไม่รู้เป็นอะไรรู้สึกว่า ติดใจแล้วก็รู้สึกเลื่อมใส รู้สึกอยากจะกลับมาอีกเพราะว่าเห็น พระอาจารย์เห็นหลวงตา เดินกับเรา เดินด้วยตั้งแต่เช้าอ่ะเดินช่วงเช้าสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงช่วงบ่ายอีกสี่ชั่วโมง เราเดินยังไงท่านก็เดินอยู่ลู่ข้างๆเนี่ยประกบตากันไม่ให้หลับไม่ให้แบบมีสับประงกมีนั่งหรืออะไรเงี้ยก็เข้ามา เข้ามา สอบถามเราตลอดเลยกลับจากคอร์สนั้นแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกติดใจและรู้สึกว่า เราอยู่กรุงเทพเราอยู่ หรือว่าเท่าที่เราเคยไปที่ไหนมาเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เจอครูบาหรือว่าพระอาจารย์ที่ใส่ใจในการมาดูแลเราแบบนี้เลยรู้สึกประทับใจแล้วก็คิดว่า ถ้ามีโอกาสอยากจะกลับมาอีกนะคะก็คือปีนั้นเนี่ยปีห้าเก้าเว้นไปสองปีปีมาถึงปีนี้ ก็ด้วยความที่ ได้จังหวะพอดีว่า มีช่วงเวลาว่างแล้วก็ มีคณะของทางเฮบอยมาเหมือนกันก็เลยขอ ร่วมคณะมาด้วยนะคะแล้วก็อยากจะพาคุณแม่คุณแม่มาด้วยครั้งนี้ก็คือพาคุณแม่มา ก็ตั้งใจว่าเออเดี๋ยวครั้งนี้เราจะตั้งใจปฏิบัติมากกว่าครั้งครั้งที่แล้วด้วยความรู้สึกว่ารู้สึกดีกับครูบาทุกคนที่คอยดูแล แล้วเรารู้สึกว่าเลื่อมใสที่พระ พระท่านปฏิบัติกับเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะอยากจะกลับไปเจออยากจะลองตั้งใจปฏิบัติสักครั้งว่าเอ้ยมันต้องได้อะไรเพราะว่าทุกคนหลายๆคนก็กลับมาหลายๆครั้งแสดงว่ามันต้องมีอะไรดี ก็เลยกลับมาครั้งนี้ใหม่นะคะ ครั้งนี้ ก็ เปลี่ยนที่มาที่ลำพูนนะคะ ก็ ทุกอย่างยังร่มรื่นเหมือนเดิม แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็คอยดูแลใกล้ชิดเหมือนเดิม ครั้งนี้ตั้งใจฟังหลวงตาเทศน์ก็รู้สึกดี รู้สึกเข้าใจว่า เอ้ย จริงๆแล้วเรามานั่งทำอะไรกัน เพิ่งเข้าใจคอร์สนี้ว่า เออ เรามาหาทางดับทุกข์ ดับทุกข์ที่มันอยู่ในใจเรา แล้วเราต้องตั้งใจทำแบบนี้เพื่อที่จะตัด หนึ่ง สอง สาม สี่ นี้ แล้วมันจะทำให้ทุกข์ของเราเนี่ยมันหายไป ก็คือแบบเพิ่งเข้าใจคอร์สนี้ แล้วก็ชอบที่หลวงตาเทศน์ทุกครั้งที่สอนนะนะคะ ครั้งนี้คนน้อยหน่อยเริ่มปฏิบัติ เร็วตั้งแต่วันไม่แน่ใจวันที่สองหรือว่าวันแรกที่หลวงตาให้ออกไปเดินเลยช่วงบ่าย เนื่องจากไม่ได้ปะไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ซ้อมซักซ้อมอะไรมาเลยนะคะ ก็ค่อนข้างปวดขามากวันแรกแบบจำได้ว่าบั้นเอวเนี่ยเหมือนแบบหลุดไปแล้วอ่ะเหมือนเดินจนแบบมันปวดเอวมาก แล้วก็ขาพื้นพื้นเป็นพื้นดิน ดินเหนียว ซึ่งมันแตกระแหงแล้วเงี้ยค่ะ มันแบบบาดเท้ามากเจ็บเจ็บมากเลยก็คือแต่ก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะดีขึ้น ก็ ก็ก็ทนความเจ็บไว้บอกว่า เห็น หลวงตาบอกว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราเราไม่เอาจิตไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันจะหายเองเงี้ยค่ะ ก็ลองต่อไป พอมาวันที่สองเนี่ยคือแบบ ก็ก็ยังเจ็บเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็ก็ดีขึ้นตามลำดับเริ่มรู้สึกว่า เอ้ยเราลองทนทนไปซิลองเดินทนทนไปเหมือนที่คนอื่นเขาทำกัน คนอื่นเขาก็คงเจ็บเหมือนเรานั่นแหละ แต่ว่าเขาเขาทนกันได้ทำไมเราจะทนกันไม่ได้ มันก็โอเคมันก็ดีขึ้นค่ะ วันที่สองแล้วอาการเจ็บอะหายไป แต่ว่าวันแรกเนี่ยยังมีความง่วงง่วงมาก เพราะว่าไม่รู้ว่าทานเยอะหรือว่าอะไรคือแบบง่วงตั้งแต่อยู่ในศาลาแล้วก็ไปเดินข้างนอกก็แบบ ง่วงมากอ่ะมันมันไม่สามารถผ่านตัวง่วงได้เลย แล้วก็เราก็เลยลองพยายามลองฝืนดูว่าแบบเอ้ยตัวง่วงมันจะเป็นแบบเป็นยังไงนะ เพราะว่าจากคอร์สแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่มีทางอ่ะที่เราจะฝืนความง่วงได้ เพราะว่า มันมันง่วงอ่ะมันคือง่วงมันต้องนอนอ่ะมันมันจะมีหรอที่แบบง่วงแล้วมันไม่นอนแล้วมันจะฝืนได้มันจะสว่างขึ้นมาได้ในทางทางที่เราแบบง่วงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคอร์สแรกเนี่ยตั้งแต่วันแรกถึงวันที่เจ็ดอ่ะออนหลับตลอดเลยเดินแบบสเปะสปะออกนอกทางจงกรม ขอเข้าห้องน้ำเอ้ยขอเข้าห้องน้ำนี่ไม่แน่ใจว่าไปได้ด้วยหรือเปล่านะคะ เหมือนแบบไปนานก็ไม่ได้นะคะ พระอาจารย์ไปตามเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำ กลับมาก็ยังง่วงอยู่อ่ะครั้งนี้เดี๋ยวเราจะลองฝืนดู วันแรกไม่ได้ค่ะ ไม่ชนะแบบไม่รู้สึกว่าจะทำได้เลย วันที่สองตั้งใจใหม่ ตั้งใจที่จะ ไม่ง่วงก็แบบขึงตาไว้อย่างเงี้ยเพราะจะแบบ ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ถ้าใครเดินใกล้ๆอันก็คงจะเห็นแบบอันแบบ พยายามฝืนมากเลยอะมันจะมีไม้ไม้ไผ่อยู่อันนึงอะไว้ตีขา ซึ่งตอนนี้ขาเขียวยังเป็นจ้ำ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 อยู่เลย เพราะว่าตีแรงมากที่แบบอยากจะให้ อีตัวเนี้ยมันมันออกไปสักทีอะคือ อยากจะสู้มันให้ได้อะ สุดท้ายวันที่ วันที่สองช่วงบ่าย คือทำได้ค่ะทำได้เหมือนประมาณว่ามันก็ทำได้เป็นช่วงๆว่าแบบ พอตีปุ๊บมันก็หายง่วงขึ้นมานิดนึง แล้วก็แบบเออสว่างขึ้นมานิดนึงเออสดใสสดใสสักพักเหมือนมันมาใหม่มาใหม่ก็ตีใหม่มาใหม่ก็ตีใหม่มาใหม่ก็ตีใหม่จนแบบจนมันหายจนมันหายจริงๆแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไปได้จริงๆด้วยเหมือนแบบ มันมันไม่น่าจะกระปี้กระเป๋าถึงแม้มันจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่มันแบบหายง่วงขึ้นมาเราก็เริ่มมีกำลังใจแล้วว่าแบบเฮ้ยมันคงแบบไม่ได้เกาะเราอยู่นานแน่เลยอะไรเงี้ยวันพรุ่งนี้มันต้องดีขึ้น อ่าอันนี้คือวันที่สองนะคะแล้วก็ผ่านมาวันที่วันที่สามก็ดีขึ้นจริงๆสำหรับไอ้ไอ้ตัวง่วงนี้รู้สึกว่าดีใจแล้วอะแค่เนี้ยประสบความสำเร็จแล้วที่แบบ คำสอนของหลวงตาบอกว่าเอาชนะตัวง่วงได้เป็นตัวแรกที่แบบมันมันเป็นพื้นฐานของความไม่ดีทุกตัวอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ทำได้เท่านี้ก็ดีแล้วอะไรเงี้ยค่ะทีนี้มาเรื่องของ อ่าเราก็ทำการทดลองอีกอย่างนึงเพราะว่าอาหารของเราอ่ะมัน อาหารของที่นี่อร่อยมากเหมือนกันของที่สกลก็อร่อยของที่นี่ก็อร่อยหลวงตาบอกว่าถ้าสมมติว่าทานทานเยอะหรือว่าเอ่อทานถ้าทานน้อยเนี่ยมันจะไม่ค่อยง่วง พอวันที่ สามที่สี่เนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าเราสู้ได้แล้วตัวง่วงเราแบบว่าตีมันบ่อยๆแล้วมันก็หายไปแล้วทีนี้ขอลองกินเยอะสักวันหนึ่งแล้วกัน ก็ตักเต็มที่เลยค่ะวันนั้นรู้สึกว่าอืมเนี่ยเราเคยสู้แล้วมันสู้ได้ในวันที่สามที่สี่มันก็มันน่าจะสู้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยคือตักตักเยอะตอนเช้าก็ตักเยอะแล้วก็ง่วงจริงๆสรุปแพ้ช่วงเช้านะคะไม่แบบสู้ไม่ไหวเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าแบบร่างกายเรามันอ่อนแอหรือว่าแบบว่า จิตใจไม่เข้มแข็งพอก็เลยโอเคเดี๋ยวกลับมากินเหมือนเดิมแล้วกันน้อยเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน เรื่องความคิดนะคะ มาคอร์สนี้ก็ ก็เริ่มรู้สึกว่าเข้าใจตัวเองมากขึ้นรู้สึกว่า พอพอจะจับความคิดได้เหมือนเวลามีความคิดเข้ามาก็พยายามตัดเงี้ยค่ะช่วงเท่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีช่วงว่างไม่ชอบไม่ค่อยมีช่วงที่เราสามารถตัดความคิดได้แล้วก็แบบว่างเลยแต่ว่าแค่เราเหมือนเราค้นหายังค้นหาตัวเองไม่ค่อยเจออะว่าว่ามันมันจะต้องสังเกตตัวเองยังไงความคิดที่มันเข้ามามันเป็นศัตรูตัวไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็ทำทำอยู่ทรงๆลักษณะนี้วันที่สี่ห้าหกก็เหมือนเหมือนเดิมทุกวันมีความคิดเข้ามาทุกวันแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่ารู้สึกดีช่วงบ่ายเราพยายามแบบตัดความคิดไปเรื่อยๆตัดความคิดไปเรื่อยๆที่เข้ามาพยายามอยู่กับ กับสิ่งที่ทำนะคะก็เริ่มรู้สึกว่าช่วงว่างของช่วงเวลาที่เราเดินไปแล้วมันไม่คิดเรื่องอะไรเนี่ยมันมากขึ้นใจลึกๆอ่ะเราก็อยากได้ไอ้ที่สภาวะอารมณ์อย่างที่คนอื่นเขาได้กันเหมือนกันเราก็แบบอุ๊ยทำไมอยากได้อยากเห็นแสงวุบวับปิ๊บปั๊บอะไรเงี้ย <laughs> อยากเป็นบ้างแต่เราก็มาถามตัวเองว่าเออเอาไปทำไมเราแบบ อยู่กับความสำเร็จแค่เนี้ยเราก็รู้สึกดีแล้วอ่ะก็เลยแบบเออแค่นี้อันก็รู้สึกดีแล้วที่ ที่มันสามารถมีช่วงเวลาว่างที่เราเดินไปแล้วเราไม่ต้องคิดอะไรเลยมันจะค่อยๆว่างขึ้นเรื่อยๆจากแบบ หนึ่งนาทีเป็นสองนาทีเป็นสามนาทีอันนี้ก็ถือว่าแบบอันโอเคแล้วก็ประสบความสำเร็จกับการมาคอร์สครั้งนี้แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลังจากที่แบบได้ฟังหลวงตาเทศนะคะมันมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่อันรู้สึกว่าเอ้ยส สติเนี่ยมันมันช่วยเราได้จริงๆนะคะก็คือตอนอย่างคอร์สแรกเนี่ยที่บอกว่าอันง่วงมากง่วงมากมากจนวันสุดท้ายก็ยังไม่ได้อารมณ์ไม่ได้อะไรก็ร้องไห้ไปหารู้สึก ร้องไห้แล้วก็ไปคุยกับครูบาไทยบอกไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วไม่ ไม่เอาอ่ะไม่เดินแล้วอะไรอย่างเงี้ยครูบาไทยก็บอกว่าเออเป็นอะไรก็แบบเราก็บอกว่าเรา เราไม่เห็นได้อะไรเลยเรา คนอื่นเขารู้สึกดูสงบดูแฮปปี้เนาะเดินอยู่ในลานอย่างเงี้ยไปกลับไปกลับอะแต่เราทรมานมากเลยเราไม่เห็นได้อะไรแบบเขาครูบาไทยก็บอกว่าเออเราไม่ต้องคาดหวังไหมเราลองแบบเดินไปเรื่อยๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็โอเคไม่เป็นไรวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว วันนั้นกลับมาเดินต่อก็ง่วงมากเหมือนเดิมเดินไปออกทนอกทางไปออกนอกทางมาแล้วก็ แต่คือเดินไม่คิดอะไรแล้วไม่ได้คาดหวังอะไรเดินไปเดินมาเหมือนแบบเหมือนจะวูบอะค่ะเพราะง่วงมากเราก็พยายามฝืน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 แล้วมีช่วงนึงที่เราเหมือนจะออกนอกทางจงกรมไปเดินชนต้นไม้เราเกิดรู้สึกแบบวาบขึ้นมาเหมือนแบบ อ้าวไม่ง่วงแล้วหรอไม่ง่วงแล้วไม่ง่วงแล้วทำไมมันแบบเออมันก็อารมณ์ดีเนาะมันอยู่ๆมันมันเป็นช่วงวินาทีที่ที่อันรู้สึกว่าเออมันมันก็ดีเนาะนี่เรานี่เรารู้สึกว่าแบบมันเราฆ่าตัวง่วงหรือว่าเรารู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเกิดความสงสัยขึ้นมาความรู้สึกนั้นมันก็มันก็หายไป มันเป็นมันเป็นเหตุการณ์ที่มันอันเอาไปลิงก์กับประสบการณ์ในชีวิตจริงก็คือปกติเป็นคนขับขับรถค่ะแล้วก็ขับรถบ่อยแล้วก็ง่วงบ่อยมากเป็นคนที่เหมือนแบบเพลียจากการทำงานแล้วก็หลับใน อ่าหลับในอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีช่วงช่วงที่เราขับขับไปหรือว่ารถติดหรือว่ารถเอ่อกำลังจะเฉออกนอกทางอ่ะมันแบบ เกิดอาการเนี้ยสว่างวาบขึ้นมาแล้วก็ไม่ง่วงเลยตลอดจากหลังหลังจากเหตุการณ์นั้นก็คือแบบพอเหมือนแบบเราตกใจหรือว่าเราพยายามดึงสติฝืนฝืนการหลับในอ่ะแล้วมันก็มีมันก็มีเหมือนแบบ ความรู้สึกนี้ขึ้นมาก็เลยถามพ่อพ่อรองว่าอันเนี้ยมันคือแบบเป็นตัวสติเล็กๆที่มันเกิดขึ้นมันเป็นแบบอย่างเดียวกันหรือเปล่ากับเหตุการณ์ณวันนั้น พ่อรองก็บอกว่ามันน่าจะเป็นแบบ feeling เดียวกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าหลังจากนั้นเราก็เราก็แบบไม่ง่วงเลยเราสว่างขับรถต่อไปได้จากแบบกรุงเทพไปถึงอยุธยาเลยอะไรอย่างเงี้ยสบายมากไม่รู้สึกว่าอ้าวก่อนหน้านี้เราง่วงมากๆแล้วคิดว่าที่หลวงตาเคยบอกว่า เมื่อมีอันตรายแล้วสติ จะเป็นตัวช่วยเราอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็เลยเข้าใจว่า เออการมีสติเนี่ยมันมันช่วยเราจริงๆนะในช่วงที่เราอยู่ในณเวลาที่มันต้องคับขันหรือว่าอยู่ในช่วงเวลาแบบเป็นตายหรือว่าอันตรายต่างๆถ้าเรามีตัวเนี้ยมามาอยู่กับเราเยอะๆแล้วมันก็จะช่วยเราในสถานการณ์ที่แย่ๆแบบนี้ได้ ประทับใจครูบาแล้วก็ หลวงตานะคะก็ดีใจที่ได้กลับมาครั้งนี้อีกแล้วก็ดีใจด้วยที่ที่ได้มาเจอทุกคนแล้วก็ดีใจที่ได้พาแม่มาอยากให้แม่ได้มาปฏิบัติแล้วก็ได้รู้อะไรแบบนี้นะคะนอกบ้าน ได้เจอพระอาจารย์ได้เจอแบบ คนอื่นคนดีๆแล้วก็มีครูดีๆอย่างเงี้ยค่ะดีใจที่แม่ได้มา ด้วยก็ต้องขอขอบคุณหลวงตาครู พระอาจารย์ทุกคนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ
เห็นโยมพูดอยู่หลวงตา อดีตหนูชั่วมากๆนะ เขาชอบพูดกับหลวงตานะหลวงตาว่ามันเป็นอุปสรรคไหมกับการปฏิบัติเนี่ย อดีต
ก็ ไม่ไม่เป็น
รบกวนเยอะไหมหลายๆคนว่าเฮ้ยไปธรรมะเรื่องบริสุทธิ์แบบนั้นมันคงลำบากอะเราไม่ใช่คน ที่จะมีประวัติดีอะไรประมาณนี้ มันรบกวนเยอะไหม
จริงๆไม่นะคะ ไม่สำหรับสำหรับหนูเนี่ยคือไม่เพราะว่าเรารู้สึกว่า
อ๋อ อืม
มันมันมันอยากคือครั้งเนี้ยมันด้วยความที่เราอยากมาแล้ว
ศรัทธา
ใช่ค่ะหนูรู้สึก ตั้งแต่คอร์สที่แล้วที่ที่ครูครูบาเดินด้วยมันมันเป็นอะไรที่ติดอยู่ในใจหนูบ้างที่หนูต้องแบบ
ไม่เคยมีคนเอาใจใส่ป่านนี้
ไม่เคยไม่แล้วปกติเราไม่เคยทำเอาเป็นว่าไม่เคยไปนั่งสมาธิ วิปัสสนาหรือว่าเข้าวัดเคยเข้าวัด
เขาไปขอพร
ไป เขาไปปฏิบัติไปบวชชีเนี่ยแหละค่ะแล้วก็แบบชีพราหมณ์แล้วก็ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราไม่เห็นได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันจะหนีกลับมาบ่อยด้วยค่ะ
เหรียญ ไม่ได้ฝ้ายผูกแขนกันมา
<laughs> ไม่ได้
อืม
แต่คือแบบครั้งที่แล้วคือประทับใจ พระอาจารย์ที่แบบ
เริ่มมีศรัทธาแต่ยังไม่ได้ปัญญา
ยังค่ะ
อืมแต่ครั้งนี้รู้สึกว่า ปฏิบัติธรรมก้าวหน้ากว่าครั้งก่อน
ใช่ค่ะก็รู้สึก ก้าวหน้าดีกว่าครั้งก่อนทั้งคอร์สนะคะเพราะครั้งก่อนหนูก็ อย่างที่บอกเกเร
อืม
ไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยรู้ว่าจะต้องมาทำอะไร
อืม อืม
สำหรับคนนี้นะครับ อาตมาก็ ว่า โยมมีความตั้งใจนะเพราะว่าอาตมาก็เคยฟังโยมรายงานอารมณ์ของปีที่แล้วเหมือนกัน
โอ้จำได้ปานนั้น
จำได้ครับ ตามตามอยู่ครับ
อืม อืม
ครับ
โอ้เป็นแฟนคลับเขาแล้วเนี่ย อืม
เห็นโยมสู้ดีนะเพราะว่าวันแต่วันแรกเนี่ยเห็นใส่รองเท้าเอ่อผมก็เลยไปบอกว่า
โอ้
โยมทำไมถึงใส่รองเท้าล่ะเออ เออมันเป็นความคิดนะถอด ท่านก็เชื่อท่านท่านก็เชื่อฟังนะง่ายเหมือนกันท่านก็
มี
สู้สู้เห็นว่า เป็นการที่ต้องต่อสู้มีความเพียรอย่างมากขณะสู้กับความง่วงนี่ โยมเขาเอาไม้มาตีหน้าแข้งตัวเองเขียวช้ำแสดงว่าโยมนี่ ไม่ห่วงกายเลยสามารถทิ้งกายได้ อยู่คือว่าทิ้งกายสู้กับเวทนาได้สิ่งที่ปรับปรุงก็คือเรื่องความคิดนะ ก็คือว่า ก็ควรไปนั่งสร้างจังหวะแล้วกันลองฝืนฝืนนั่งดู
ฝืน คือเดินเนี่ยค่ะไม่วันหลังๆเนี่ยไม่ง่วงอะค่ะมันจะ
อืม
มันจะมีตัวง่วงมาแค่ครั้งละประมาณครั้งละวันที่หนักๆแต่พอนั่งทีไรนี่เสร็จทุกทีเลยค่ะ
อืม อืม ไม่เป็นไรมันเป็นความกลัวของเราก็เหมือนกับโยมที่ว่า กลัวง่วงต้องตีไงถ้าโยมลองนั่งดูโยมจะได้เจออะไร ดีๆแล้วก็จะได้ฝืนอะไรที่มากกว่า ความคิดมันก็จะจางหาย ได้เร็วสลายได้เร็ว
ค่ะ
มีแค่นี้นะครับ
ดูพระท่านเอาใจใส่มากดูแม้กระทั่งถอดเกิบก็ต้องไปบอกเนาะมีหน้าโยมถึงคิดถึงอยากมาประทับใจ เออหลวงตาถามหน่อย
ค่ะ
ความเข้าใจพุทธศาสนาตอนนี้เป็นไงบ้างภาพรวมศาสนา
ของของหนู
ธรรมสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นยังไงคิดว่ามันมีจริงหรือดับทุกข์หรืออะไรจากที่เธออาจจะไม่เคยสนใจเรื่องแบบนี้นะหรือเคยไปวัดโน้นวัดนี้มาแล้วความคิดมันอาจจะบวกแค่ไหนลบแค่ไหนมาอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างณวันนี้
มาจากศูนย์ เพราะว่าเราไม่เคยไปปฏิบัติหรือว่าแบบเข้าวัดบ่อยๆหรือว่าไป เซอร์เวย์ที่อื่นสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่า พระพุทธศาสนา คง คือคำสอนอาจจะใช้ไม่ได้จริง อันนี้เอาตามความรู้สึก
อืมอืม
ไม่ได้จริง คือนิพพานต้องเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่นิพพานได้ คนปกติแบบเราคงคงไปไม่ได้อะคงทำไม่ถึง ท่านอาจจะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาหรือเปล่า ตอนแรกคิดแบบนี้ค่ะ แล้วพอมาฟังที่หลวงตาสอนว่าเออ พระพุทธเจ้าก็เป็นคนเหมือนปกติเหมือนเราเนี่ยแหละ แต่ว่าท่านมีความเพียร แล้วพอมาอยู่ในสถานการณ์หรือว่าอยู่ในคอร์สแบบเนี้ยได้เจอ พี่ๆน้องๆทุกคนที่แบบได้สภาวะอารมณ์ ได้เห็นการเปลี่ยนแปลง จากจาก อาจจะอารมณ์ร้อนหรือว่าเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น ก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆคำสอนพระพุทธเจ้าก็ก็นำมาใช้ได้จริงๆนี่นะ แต่ทำไมเราไม่เคย เราไม่เคยได้เอามาใช้หรือไม่เคยมีที่ไหนสอนแบบนี้เลย คือเป็นนี่ก็เป็นอีกอย่างนึงที่คอร์สนี้ทำให้เข้าใจแล้วก็รู้สึกประทับใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือถ้าคนเราหมั่น เพียรพยายามเนี่ย สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยมันสามารถนำมาใช้ได้จริงอะค่ะ ถึงหนูจะยังไม่เห็นก็ตามนะ แต่ว่าไอ้แค่ฆ่าตัวง่วงนี่ก็ประทับใจตัวเองแล้วอะ ประทับใจเราเพียงคนเดียว ก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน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 ทำได้นี่นา แล้วอย่างอื่นปาฏิหาริย์อย่างอื่นที่คนอื่นเห็นหรือว่าคนอื่นสามารถทำได้เนี่ย เฮ้ยถ้าเขาทำได้ เราก็น่าจะทำได้สักวันหนึ่งหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ
สา
ขอบคุณค่ะ
คนคอมเมนต์ก็ดีคนพูดก็ดีนะ